แค่ไหนจะเป็น Excellency ไหนจะเป็น Highness นะครับเพราะว่าในอาบูดาบีใน ยู เอ อี เนี่ย เป็นระบบ เจ้าผู้ครองรัฐนะครับดังนั้นเนี่ยการไปพบปะ วี ไอ พี ก็จะมีแบบธรรมเนียมในการที่ที่จะ address นะครับ อย่างถ้ากรณีที่ผมไปพบกับ รัฐมนตรีนะครับผมก็จะ address ท่านว่าเป็น Excellency Your Excellency หรือว่าท่านปลัดกระทรวง ก็เช่นกันนะครับในวงการทูตก็แน่นอนเราก็เรียกว่า Excellency อยู่แล้วนะครับในระหว่างพวกทูต พวกเรากันเองเนี่ย Excellency บางทีก็พูดแบบ informal ว่า Ambassador Ambassador how are you ทำนองเนี้ยนะครับบางคนที่ท่านค่อนข้างจะ informal ท่านก็บอกว่าอ้าวเรียกชื่อเลย นะครับ อย่างท่านทูต สิงคโปร์ท่านก็จะเรียกว่าอ่ะเรียกผมว่าคามาลนะครับผมส่วนใหญ่ก็บอกว่าเรียกว่าสรยุทธ์นะ นี่ก็เป็นวิธีการในการเรียกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นระดับเจ้าก็ขึ้นอยู่กับ ทางนี้นะครับทางนี้ก็จะมีระบบเหมือนกันเราก็จะสอบถามจากทาง กรมพิธีของเขาโปรโตคอลว่าจะ address ยังไง นะครับบางท่าน ถึงแม้เป็นเชคก็เรียกว่า Your Excellency นะถ้าถ้าบางท่านที่เป็นสายตรงก็เป็น Your Highness เพราะว่าใน biography ในประวัติของท่านก็จะบอกว่าเป็น His Highness H จุด H เนี่ยนะฮะ ก็ก็ต้อง ศึกษานะครับเรื่องของการเป็นนักการทูตเนี่ยการศึกษาการทำการบ้านเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมุติว่า ถ้าเราเรียกชื่อท่านเนี่ยนะอย่างผมเรียก ชื่อท่านทูตยกตัวอย่างท่านทูตญี่ปุ่น Ambassador Akio อย่างเงี้ยผมก็จะเรียกท่านแบบเนี้ยท่านก็ต้องจำชื่อผมท่านก็จะ respond ว่า Ambassador สรยุทธ์อย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เท่าเทียมกันเป็นเรื่องของ วิธีการ address กัน เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า ดีนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือว่าคน ยู เอ อี ก็ชอบที่จะเรียกตัวเองว่าเป็น His Excellency เป็น ผมเห็นบัตรเชิญหลายบัตรเนี่ยนะที่มาถึงผมนะถึงว่าถึงแม้ว่าเป็นคน เป็นคนในภาคเอกชนเขาก็อยากจะเรียกนะครับก็โอเค ถ้าอยากเราก็มอบให้ได้นะครับเป็นเป็นเรื่องที่ ให้ให้ความเหมาะสม เรื่องของการยอมรับนะครับนั่นก็เป็น เป็น สิ่งหนึ่งที่อยากจะ เล่าให้ฟังนะครับบางทีการไปงานเนี่ยก็ มันก็จะมีหลากหลาย ตอนสมัยอยู่ที่เปรูก็มีแบบว่า บางคนก็เป็น <laughs> Gate Crasher คืออาจจะไม่ได้ถูกเชิญโดยตรง แต่ว่าแบบคอยสอดส่องว่ามีงานที่ไหนก็จะไปนะทำตัวแต่งตัวดีๆหล่อๆก็ก็เข้าไปในงานกลืนกันไปนะ ส่วนที่นี่ก็อาจจะเห็นบ้างเห็นบ้าง <laughs> เห็นบ้างก็เป็นอ่ะเรียกว่าทุกคนก็อยากจะได้รับการยอมรับคืออยากจะเข้าสังคม ชั้นสูงเป็นเรื่อง ปกตินะฮะแต่ก็ ก็เราก็พยายามดูก็แล้วกันว่าตรงไหนมีความเหมาะสมนั่นนั่นคือเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดบางอย่างถ้ามีข้อกำหนดก็ต้องทำตามข้อกำหนดถ้าไม่มีข้อกำหนดก็ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่าเลือกเอาที่เหมาะสม นะครับ